ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 417 การขึ้นราคา มันทำอะไรได้บ้าง มันช่วยชะลอการมาถึงของทันสวรรค์เมื่อต่อสู้กับทันสวรรค์ได้หรือไม่ ไม่มีปัญหา เมื่อเก็บสมบัติสวรรค์ให้ลดความเร็วในการตกของสมบัติสวรรค์ลงเล็กน้อยได้ไหม ไม่มีปัญหา ในระหว่างการต่อสู้ เมื่อฝ่ายตรงข้ามรู้ถึงความสามารถทางสายเลือดของเขาแล้ว เขาจะมีความสามารถในการควบคุมสายเลือดระดับ2ขั้น9ขั้นสูงสุด แล้วอีกฝ่ายจะจบลงอย่างไร การปรากฏตัวครั้งแรกของแผ่นข่ายพลังทางสายเลือด ถูกกำหนดให้เกิดความเจิดจ้าขึ้น สมาคมการค้าหลิงซีถูกใจเรื่องนี้ จึงหยิบเอาโลหิตจระเข้แห่งกาลเวลาออกมาให้ประมาจารย์ค่ายกลก่อน และหวังว่าชื่อหอการค้าจะได้ปรากฏตัวในค่ายกลนี้ ผู้ประมูลไม่ได้พูดถึงที่มาของแผ่นจานนี้ แต่บอกว่ามันมาจากสมาคมหลิงซี ดังนั้นด้วยการประมูลของวงล้อมนี้ อิทธิพลของหอการค้าหลิงซีในสังคมชั้นสูงจะพัฒนาขึ้นถึงระดับไหนกัน นอกจากนี้ด้านหน้าของมันยังมีหินลี้ภัยและกลีบดอกตะวันสวรรค์ เป็นผ้าปูพื้น หลังจากปฏิบัติการเหล่านี้ แม้แต่หอการค้าหลิงซีถังซานก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ เพราะเขาเองก็คิดไม่ถึงว่าหอการค้าหลิงซีจะทำได้อย่างไร เท่าที่เขารู้ เบื้องหลังสมาคมการค้าหลิงซีไม่มีเชื้อพระวงศ์คอยหนุนหลัง มีเพียงเผ่านกยูงเท่านั้น 8,000 ขณะที่ถังซานกำลังดีใจ อยู่ๆราคาประมูลก็เพิ่มขึ้นเป็น 8,000 เหรียญธาตุแล้ว 8,000 เหรียญธาตุ สิ่งประดิษฐ์ธรรมดาที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ก็ราคานี้แล้ว ของหายากและมีราคาแพง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถควบคุมเวลาได้ เป็นไปได้ไหมว่ามันจะเกิน 10,000 คำตอบคือใช่ ในเวลาไม่ถึง 5 นาที ราคาของแผ่นจานเวลาก็ทะลุ 10,000 เหรียญธาตุ เสียงของจางห่าวซวนสั่นเล็กน้อย รวยแล้วเสี่ยวถัง นายรวยแล้ว อาจารย์ใจเย็นๆ เจ้าสิ่งนี้ไม่อาจหยุดได้อีกแล้ว ใช่ ถังซานคิดว่าแล้วว่าจะทำค่ายกลเวลานี้แล้ว นี่จะเป็นของที่โดดเดี่ยว เฉพาะมูลค่าของความเหงาเท่านั้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นอกจากนี้เลือดจระเข้ที่เหลือ เขาต้องการที่จะเก็บเลือดบริสุทธิ์และการบ่มเพาะของเขา แน่นอนว่าถ้าสมาคมหลิงซีสามารถมอบแก่นแท้โลหิตจระเข้แห่งกาลเวลา ให้แก่ยอดฝีมือระดับเทพได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่การที่จะสร้างแผ่นจานจระเข้เวลาระดับเทพนั้น ต้องรอให้เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าก่อนถึงจะเป็นไปได้ ตอนนี้ยังห่างชั้นกันมาก การที่ถังซานสร้างข่ายอาคมจระเข้เวลาขั้น9ขั้นสูงสุดนี้ ถังซานถึงกับใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อย หากเขาไม่ใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ควบคุมมันก็ไม่อาจหลอมรวมค่ายกลสำคัญบางอย่างได้ อย่ามองว่าแผ่นจานค่ายกลขนาดเล็กนี้ถูกฝังไว้ทั้งหมด36วงเวท หลังจากผสานข่ายมนต์เหล่านี้เข้าด้วยกันแล้วจึงจะเกิดผลทันที ในจำนวนนี้มีค่ายกล9วงที่ป้องกันการถูกขโมยชิ้นส่วนไม่ว่าโลกภายนอกจะสำรวจด้วยวิธีใด เมื่อสัมผัสก็อาจทำให้มันทำลายตัวเองได้แต่ราคาประมูลต่อจากนี้ยังเกินความคาดหมายของถังซานไปมาก ห้องประมูลหมายเลข16เมื่อเทียบกับห้องประมูลของถังซานแล้วห้องประมูลนี้กว้างกว่ามากเป็นห้องชุด เวลานี้ในห้องสวีทมีอสูรกวางแรด2ตัวนั่งอยู่หนึ่งในนั้นคือสวีจือหรานอีกคนหนึ่งเป็นชายชราคนหนึ่ง นายน้อยครั้งนี้ท่านช่างทำเงินได้ก้อนใหญ่จริงๆฮ่าฮ่าฮ่าชายชราหัวเราะเบาๆและกล่าวกับสวีจือหราน สวีจือหรานยิ้มบางแล้วกล่าวว่าหากไม่ใช้โอกาสนี้หลอกพวกเขาสักครั้ง ก็เท่ากับว่าพวกเราเอาของดีๆแบบนี้ออกมาเสียเปล่า ครั้งนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสมาคมการค้าตงเทียน ได้ทำร้ายเส้นเอ็นและกระดูกของตนเองหรือเป็นเพราะจระเข้แห่งกาลเวลารีบเพิ่มราคาต่อไปเป็น 20,000 ขอรับนายน้อยชายชราจัดการลูกแก้วคริสตัลที่อยู่ตรงหน้าเขาและเสนอราคาเพิ่มอีกครั้ง สวีจือหรานกล่าวว่ามูลค่าของแผ่นจานค่ายกลนี้ตามการประเมินของพวกเรามันมีเหรียญธาตุอยู่ 10,000 เหรียญ เขาไม่คาดคิดจริงๆว่าปรมาจารย์ท่านนี้จะทำได้จริงๆแม้แต่ความลึกลับของกาลเวลาก็ยังถูกควบคุมอยู่ในแผ่นจานค่ายกลได้ ความชำนาญของจานนี้เกินการคาดการณ์ของเราสำหรับหลายๆคนแล้วจานนี้เป็นสิ่งที่หลายคนต้องการ เมื่อหอการค้าตงเทียนได้ยินว่าเรานำของชิ้นนี้ออกมาข้าสามารถคิดได้ทั้งหมดว่า เจ้าอ้วนนั้นคงทำหน้ากัดฟันและมองความลึกลับของมันและเกรงว่าเส้นจระเข้แห่งกาลเวลาจะสนใจเรื่องนี้มาก เมื่อผ่านการประมูลนี้ฉันต้องการเพิ่มยอดขายโดยรวมของหอการค้าของเราโดย 30% ชายชรายิ้มและกล่าวว่านายน้อยฉลาดมาก แต่ถ้าพวกเขาไม่ประมูลตามล่ะ เราซื้อมันกลับมาเองก็ไม่มีปัญหาสวีจือหรานกล่าวกลิ่นเหล้าไม่กลัวตรอกซอกซอยลึก คราวหน้าถ้าส่งไปประมูลอีกราคาที่เริ่มต้นก็คือราคาที่เราประมูลในวันนี้ พระอาจารย์บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าผลงานชิ้นนี้เขาทำขึ้นมาอย่างขยันขันแข็ง ไม่สามารถสร้างได้อีกเขาต้องพักฟื้นอีกสักระยะหนึ่งตราบใดที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นเดียว ก็มีพื้นที่มากสำหรับการดำเนินงานเพิ่มราคาต่อไปอีก 25,000 ในเวลานี้การแข่งขันเริ่มรุนแรงขึ้น ในเวลานี้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของผู้ประมูลค่อยๆปรากฏออกมาใครก็ตามที่มีรากฐานก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมการประมูลต่อไป 25,000 เหรียญธาตุถังซานเห็นราคานี้หัวใจเต้นแรง แม้ว่าพวกเขาจะถูกหักออกจากค่าใช้จ่ายของศาลบรรพบุรุษและหักค่าใช้จ่ายของเลือดบริสุทธิ์กำไรที่พวกเขาจะได้รับก็มากมาย ตามกฎแล้วศาลบรรพบุรุษจะดึงเงิน 10% ของมูลค่าการซื้อขายออกไปเป็นค่าธรรมเนียม และหักค่าสายเลือด 2,000 พวกเขาก็ยังมีเงินธาตุเหลืออยู่อีก 20,000 เหรียญ เหรียญธาตุมากกว่า 20,000 เหรียญมันเพียงพอที่จะสร้างเมืองเล็กๆจางห่าวซวนไม่ได้ส่งข่าวมาอีกถังซานไม่รู้ว่าเขาตกใจหรือไม่สิ่งที่น่ากลัวมากขึ้นคือราคายังคงเพิ่มขึ้นอีก 26,000 เหรียญธาตุเป็นครั้งแรกเอาละ 27,000 เหรียญธาตุ 28,000 เหรียญธาตุ ราคาประมูลยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและราคาดังกล่าวสามารถอธิบายได้ด้วยความหวาดกลัว แผ่นจานค่ายกลมันคุ้มค่ากับราคาที่สูงขนาดนั้นเลยหรือ ลองนึกภาพตอนที่เขาเกิดและตายในโคลอสเซียมในเมืองเครี การชนะการแข่งขันเพียงครั้งเดียวก็เท่ากับได้เงินหลายสิบเหรียญธาตุเท่านั้น หรือเงินของศาลบรรพบุรุษจะหาเงินได้ดีกว่า แต่พอคิดดูอีกทีแค่ค่าปีนเขาศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเหล่าจักรพรรดิเหล่านั้นก็ได้รับเงินอ่อนลงทุกวัน แน่นอนว่าพวกเขาย่อมได้เงินไม่น้อยขุนนางที่แท้จริงใช้เงินหลายหมื่นเหรียญธาตุไม่นับว่าเป็นอะไร เมื่อราคาเพิ่มขึ้นเป็น 30,000 เหรียญในที่สุดมันก็หยุดลง 31,000 เหรียญธาตุ เมื่อข้อเสนอนี้ปรากฏขึ้นทุกคนก็เงียบลง คนที่เสนอราคาคือสวีจือหรานภายในห้องประมูลหมายเลข 16 ราคาสูงเกินไปนายน้อยไม่มีใครตอบแล้วหน้าผากของชายชรามีเหงื่อหยดลงมา แต่สวีจือหรานยังคงทำหน้าเหมือนเทพผู้มั่งมีอยู่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มราวกับไม่รีบร้อนแม้แต่น้อย ครั้งแรกของ 31,000 เหรียญธาตุ 31,000 เหรียญธาตุครั้งที่สองยังมีอีกหรือไม่ ดี 31,000 เหรียญครั้งที่หนึ่งเมื่อผู้ประมูลหญิงเผ่าจิ้งจอกสีน้ำเงินพูดมาถึงตรงนี้แสงก็สว่างขึ้นอีกครั้ง 32,000 เหรียญธาตุดีผู้ประมูลหมายเลข19เสนอราคา 32,000 เหรียญธาตุมีใครเสนอราคาอีกหรือไม่ สวีจือหรานถอนหายใจด้วยความโล่งชายชราที่อยู่ข้างๆเขาเผยสีหน้าผ่อนคลายออกมาในที่สุดก็มีคนเพิ่มราคาขึ้น 33,000 เหรียญธาตุ จากนั้นมีคนเสนอราคาอีกครั้งคราวนี้เป็นห้องประมูล 221 รอยยิ้มบนใบหน้าของสวีจือหรานยิ่งมายิ่งเข้มข้นให้พวกเขาไปสู้กันเถอะ พวกเราแค่ดูก็พอราคานี้ก็โอเคพอสำหรับพวกเขาที่จะเศร้าแล้ว ชายชรากล่าวเสียงต่ำว่าหากค่ายกลตกไปอยู่ในมือของหอการค้าตงเทียนมันจะมีปัญหาหรือไม่ แน่นอนพวกเขาต้องจินตนาการแต่มีเพียงเราและท่านพ่อเท่านั้นที่รู้ที่มาของค่ายกล ตราบใดที่เราให้ผลประโยชน์แก่พระอาจารย์มากพอและผูกเขาไว้ในร้านค้าของเราอย่างสมบูรณ์ เราก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆอีกคราวนี้เราให้ประโยชน์แก่พระอาจารย์มากขนาดนี้ ท่านบอกว่าเขาจะรู้สึกถึงความจริงใจของเราหรือไม่หลังจากกลับไปแล้ว เราเตรียมเลือดบริสุทธิ์10ชนิดอย่างน้อยต้องมีสายเลือดระดับ3และส่งไปให้พระอาจารย์ และบอกว่านี่เป็นเงินวิจัยที่ทางเขาให้ไว้ในอนาคตท่านอาจารย์จะสามารถสร้างแผ่นข่ายพลังสายเลือดขึ้นมาอีก 3-7 ส่วน เราขอแค่ 30% เท่านั้น ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ